นะคะ ไม่มีใครว่างเลย ขอ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ไปอีกนะคะแชร์ให้เพื่อนเข้ามาดูหน่อยถ้าคุยคนเดียวก็ มันก็เหงาเนาะ คอมเมนต์คนมาให้กำลังใจ หลายคนเลยนะคะแต่ปรากฏว่า ลืม ลืมการยิงเท่าไหร่ เจ็ดหนึ่ง วันก่อน สิบสี่หนึ่ง หรือ สิบสี่ศูนย์ นี่แหละ คือโหดแท้นะคะยิงเพื่อนแบบนะคะ ต้อง ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นก่อนเหมือน เหมือนสวัสดีค่ะออกไปแล้วหนึ่งคนนะคะไม่เป็นไรนะคะสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่ให้ในวันนี้นะคะ ไปเที่ยวสิงคโปร์กันมาใช่ป่ะ คงแฮปปี้กันใช่ไหมใช่ไหมคะ <laughs> ให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะเอาเวลานั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะกดหัวใจกดทำอาชีพรีว ได้ผลไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ไลค์รัวๆเลยนะคะ ส่งดาวให้นักไก่ได้เลยนะคะ เมื่อกี้พี่บุ้งส่งให้แล้ว เอ่ยนะคะคอมเมนต์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะครูไม่เห็นนะคะตอนนี้ว่าใครเข้ามานะคะ แชร์รอบที่สองนะคะของฟุตบอลโรงเรียนบ้านป่าแก่นะคะ อืมถ้าไม่มีใครครูจะ ปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้จะรอบนี้จะทดสอบนะคะ จะทดสอบถึงการแชร์เข้าไปในรีวค่ะเพราะว่า เมื่อ คุณวิบูลย์ก็กำลังขับรถนะคะ ไม่มีใครว่างเลย ขอชมนะคะ เมื่อกี้น้าไก่ทำคลิปไปแล้วปรากฏว่าไอ้ถ่ายทอดสดไปแล้วหนึ่งรอบปรากฏว่าแชร์ลงไปใน คลิปรีว นะคะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆที่จะไลฟ์สดกันนะคะลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะ ลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะเวลาก็เสียเสียไปเก้าสิบนาที ก็เลยต้องมานั่งไลฟ์ คุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะช่วย คอมเมนต์นะคะคลิกวิดีโอเข้ามาดูนะคะการทำอาชีพรีว ได้ผลไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วยแชร์ ให้ครูหน่อยนะคะสักสัก เอ่อคนคงหลับกันหมดแล้วแหละนะมีน้องขวัญที่ยังไม่หลับอยู่คนเดียวนะคะ หลังจากที่ ได้ทำคลิป อี พี หก ไปแล้วนะคะปรากฏว่า ลืมแชร์ลงในรีวนะคะ ต้อง ใจเย็นๆก่อนนะคะใจเย็นก่อนเหมือน เหมือนอนุญาตแชร์ ให้เพื่อนนะคะดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เพื่อนดู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น อี พี เจ็ด นะคะสนทนาพาทีนะคะ ก็ การทำอาชีพรีว ได้ผลไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ ได้ทำคลิป อี พี หก ไปแล้วนะคะปรากฏว่า ลืมแชร์ลงในรีวเพื่อนนะคะแล้วก็ คอมเมนต์กดไลค์ นะคะเยอะเลยนะคะต้องขอขอบ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะบันทึก คลิปทิ้งคลิปอะไรหลังจากที่ ได้ทำคลิป อี พี หก ไปแล้วนะคะปรากฏว่า ลืมแชร์ลงในรีวสวัสดีค่ะ <laughs> ตลกที่สุดในโลก เอ่อคนคงหลับกันหมดแล้วแหละนะมีน้องขวัญที่ยังไม่หลับอยู่คนเดียวนะคะ ไปเที่ยวสิงคโปร์กันมาใช่ป่ะ คง happy กันใช่ไหมใช่ไหมคะ <laughs> ลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะ ลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะเวลาก็เสียเสียไปเก้าสิบนาที ก็เลยต้องมานั่งไลฟ์ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะบันทึก คลิปทิ้งคลิปอะไรไม่เกรงใจเลยนะคะยิงเพื่อนปักเดียวไม่เกรงใจเลยค่ะ สิบสี่ศูนย์ ทำไปได้ยังไงนะคะสุดยอดเลยค่ะทีมนักทำอาชีพรีว ได้ผลไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ Qualify อีกรอบหนึ่งนะคะ ขวัญวนาเชิญแล้ว นี้ที่ไลฟ์ไปมีปัญหานะคะไลฟ์ไปมีปัญหาก็เลยต้องมา ขออนุญาตแก้ตัวใหม่นะคะ ไม่เกรงใจเลยนะคะยิงเพื่อนปักเดียวไม่เกรงใจเลยค่ะ สิบสี่ศูนย์ ทำไปได้ยังไงนะคะสุดยอดเลยค่ะทีมนักนี้นะคะ ขอบใจน้องขวัญแล้วก็อุไรวานมากเลยนะคะที่มาให้กำลังใจ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะบันทึก คลิปทิ้งคลิปอะไรญาตแชร์ ให้เพื่อนนะคะดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เพื่อนดู เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้จะรอบนี้จะทดสอบนะคะ จะทดสอบถึงการแชร์เข้าไปในรีวค่ะเพราะว่า มันลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะ ลืมแชร์ลงไปในรีวนะคะเวลาก็เสียเสียไปเก้าสิบนาที ก็เลยต้องมานั่งไลฟ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะคะ อุไรวันชุมฤทธิ์โอ้โหเหมือน เหมือนอัลเลาะห์โปรดเลยค่ะเนี่ยครูบอลโรงเรียนบ้านป่าแก่นะคะ อืมถ้าไม่มีใครครูจะ ปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่บอลโรงเรียนบ้านป่าแก่นะคะ อืมถ้าไม่มีใครครูจะ ปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่ใหม่อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะเอาเวลานั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะกดหัวใจกดแชร์ลงไปใน คลิปรีว นะคะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆที่จะไลฟ์สดกันนะคะ Verify อีกรอบหนึ่งนะคะ ขวัญวนาเชิญแล้ว สามสิบห้าดวงเมื่อวานก่อนพี่ตาลส่งให้เก้าสิบเก้าดวงนะคะวันนี้พี่ขวัญ จะส่งให้น้าไก่กี่ดวงดีคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น อี พี เจ็ด นะคะสนทนาพาทีนะคะ ก็ หลังจากที่ ได้ทำคลิป อี พี หก ไปแล้วนะคะปรากฏว่า ลืมแชร์ลงในรีวค่ะไปในรีวค่ะ นะคะเสียดายมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็จะมาพูด ถึงเรื่องเรื่อยๆนะคะขออนุญาตแชร์ ให้เพื่อนนะคะดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เพื่อนดูเพราะไม่มีคอมเมนต์ นะคะ อาลิฟนักฟุตบอลที่เก่งเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรนะคะเราต้อง เราต้องทำไมคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะก่อนที่จะแชร์นะคะ หลังจากเมื่อวาน นะคะที่สุดในป่าแก่แล้วตอนนี้ ทีมทีมฟุตบอลป่าแก่นะคะเป็นทีมที่ เก่งมากไปแข่งกับเพื่อนเมื่อกี้ที่ไลฟ์ไปมีปัญหานะคะไลฟ์ไปมีปัญหาก็เลยต้องมา ขออนุญาตแก้ตัวใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งครั้งนะคะวันนี้จะรอบนี้จะทดสอบนะคะ จะทดสอบถึงการแชร์เข้าไปในรีวค่ะเพราะว่า เมื่อ คนคงหลับกันหมดแล้วแหละนะมีน้องขวัญที่ยังไม่หลับอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรกัน สงสัยเพื่อนๆนอนหลับหมดแล้ว แม่ไปไหนแล้ววันนี้ นะคะมีผู้เข้าชมหนึ่งคนนะคะก็ยังดีนะคะ เอ่อเดี๋ยวไลฟ์นี้ไม่นานนะคะเพราะว่าให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาเวลานั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะกดหัวใจกดไม่เกรงใจเลยนะคะยิงเพื่อนปักเดียวไม่เกรงใจเลยค่ะ สิบสี่ศูนย์ ทำไปได้ยังไงนะคะสุดยอดเลยค่ะทีมนัก นะคะที่สุดในป่าแก่แล้วตอนนี้ ทีมทีมฟุตบอลป่าแก่นะคะเป็นทีมที่ เก่งมากไปแข่งกับเพื่อนเมื่อเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรนะคะเราต้อง เราต้องทำไมคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะก่อนที่จะแชร์นะคะ หลังจากเมื่อวานไลฟ์รัวๆเลยนะคะ ส่งดาวให้นักไก่ได้เลยนะคะ เมื่อกี้พี่บุ้งส่งให้แล้ว กำลังหาคนดูอยู่เลย คอมเมนต์หน่อยแล้ว คอมเมนต์เข้ามาหน่อย